สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกกันนะครับ เรื่องภาพรวมเศรษฐกิจการค้าของไทย แล้วก็สถานการณ์โลกในปี 2025 เราพยายามรวบรวมข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งเลยนะครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดที่สุด ทั้งแนวโน้มปัจจัยเสี่ยง แล้วก็โอกาสต่าง ๆ ครับ
ค่ะ ก็เริ่มกันที่ภาพรวมเศรษฐกิจไทยปีหน้าก่อนเลยนะคะ ดูเหมือนว่ายังโตได้ไม่เต็มศักยภาพเท่าไหร่ค่ะ การคาดการณ์ GDP จากหลาย ๆ ที่เนี่ยก็อยู่ที่ไม่เกิน 2.5%
ไม่เกิน 2.5%หรอครับ มีเจ้าไหนให้ตัวเลขยังไงบ้างครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับ
ค่ะ อย่าง World Bank นี่ให้แค่ 1.8%เองนะคะ ส่วน KKP ก็มองกรอบไว้ที่ 1.6 ถึง 2.3%แล้วก็ SCB EIC คาดไว้ที่ 2.4%ค่ะ ปัจจัยหลักๆ เลยก็คือกำลังซื้อในประเทศที่ยังดูอ่อนแออยู่ บวกกับความไม่แน่นอนทางการเมืองเข้ามาด้วยค่ะ
ฟังดูแล้วปัจจัยข้างในนี้น่ากังวลเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะเรื่องหนี้ครัวเรือนที่ได้ยินว่าสูงมาก เกิน 90%ของ GDP ไปแล้ว อันนี้มันกระทบการใช้จ่ายของคนเยอะเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ระดับเกิน 90%นี่ถือว่าสูงมากจริง ๆ เป็นระดับที่ต้องจับตาอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ มันกระทบกำลังซื้อความเชื่อมั่นผู้บริโภคโดยตรงเลยที่ยังต่ำอยู่
ครับ และยังมีเรื่องงบประมาณภาครัฐอีกที่อาจจะเบิกจ่ายช้า หรือนโยบายที่ไม่ต่อเนื่องเข้ามาซ้ำเติม แม้หนี้สาธารณะรวมๆจะยังไม่เกินเพดานก็ตาม
ถูกต้องค่ะหนี้ครัวเรือนสูงขนาดนี้มันสะท้อนปัญหาเชิงโครงสร้างที่อยู่กับเรามานานนะคะ คือเราพึ่งพาส่งออกท่องเที่ยวเยอะไปหน่อยพอเครื่องยนต์ในประเทศอย่างการบริโภคมันอ่อนแอลงจากหนี้ก็เลยมีปัญหา
อืมครับ แล้วเรื่องเงินเฟ้อล่ะครับ เห็นว่าตัวเลขออกมาแปลก
ใช่ค่ะ เรื่องเงินเฟ้อนี่ก็น่าสนใจ เพราะเงินเฟ้อทั่วไปมีแนวโน้มจะต่ำมาก หรืออาจจะติดลบได้ถึงลบ 0.2%ในบางช่วงเลยนะคะ ส่วนใหญ่มาจากราคาพลังงานที่ลดลง
ๆ ติดลบเลยเหรอครับ
ค่ะ แต่ถ้าดูเงินเฟ้อพื้นฐานก็ยังต่ำๆอยู่แถวๆ1%สะท้อนว่าแรงกดดันด้านราคายังไม่ได้เยอะมาก ธปทก็เลยยังคงดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ 2.5%ค่ะ ก็ดูข้อมูลกันไปเป็นระยะระยะที่เรียกว่า data dependent นะคะ
ครับครับ เข้าใจครับ แล้วตัวเลขการค้าล่ะครับ อย่างส่งออกไตรมาสแรกปีหน้าที่เห็นว่าโตดี plus 18% YOY อันนี้เป็นสัญญาณบวกจริง ๆ หรือเปล่าครับ หรือมีอะไรซ่อนอยู่
อ๋อ ตัวเลขส่งออกที่โตพุ่งช่วงต้นปี plus 18%อันนี้ส่วนหนึ่งต้องยอมรับว่ามาจากการเร่งส่งออกสินค้าบางกลุ่มค่ะ ก่อนที่มาตรการภาษีของสหรัฐจะเริ่มมีผลบังคับใช้จริง
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือเร่งส่งออกไปก่อน
ๆ ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นแม้ตัวเลขจะดูดี แต่มันอาจจะไม่ได้สะท้อนการฟื้นตัวที่แท้จริงทั้งหมด ถ้าเราไปดูการบริโภคภาคเอกชนในไตรมาสเดียวกัน จะเห็นว่ายังโตแค่ 0.7%เองค่ะ
โห แค่ 0.7%เอง แสดงว่ากำลังซื้อในประเทศอย่างเปราะบางมาก ๆ นะครับ
ถูกต้องค่ะ
งั้นถ้าเรามองออกไปนอกประเทศบ้างครับ ปัจจัยจากเศรษฐกิจโลกปีหน้ามีผลกับเรายังไงบ้าง
ค่ะ ถ้ามองภาพรวมโลก IMF ก็คาดว่าเศรษฐกิจเอเชียแปซิฟิกโดยรวมจะโตได้ราวๆ 3.9%นะคะ โดยเฉพาะกลุ่มอาเซียนที่น่าจะยังไปได้ดี จากอุปสงค์ในประเทศกับภาคอุตสาหกรรม
ครับ แล้วปัจจัยภายนอกที่ต้องระวังล่ะครับ
ที่ต้องจับตาเลยก็คือสหรัฐค่ะ ที่อาจจะคงดอกเบี้ยไว้สูงนานกว่าที่คาด แล้วก็เรื่องสำคัญคือการปรับขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าหลายรายการ บางอย่างเนี่ยอาจจะสูงถึง 49%เลยนะคะ อันนี้ก็ทบไทยเราแน่นอน
49%เลยเหรอครับ โห เยอะมาก
ค่ะ ส่วนทางจีนก็เริ่มเห็นสัญญาณฟื้นตัวดีขึ้นนะคะ ภาคการผลิตอุปสงค์เริ่มกลับมา ตัวเลข PMI ล่าสุดก็กลับมายืนเหนือ 50 ได้แล้วค่ะ 50.4
ครับ ประเด็นเรื่องภาษีสหรัฐนี่ก็น่าคิดนะครับ ผลกระทบมันผมไม่ใช่แค่ตัวเลขส่งออกโดยตรง แต่ยังอาจจะมีปัญหาซับซ้อนขึ้น อย่างเรื่องที่ใช้ไทยเป็นทางผ่านหรือ transshipment เพื่อเลี่ยงภาษีด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ อันนั้นเป็นความเสี่ยงที่ต้องบริหารจัดการเลย แต่ในอีกมุมหนึ่งโอกาสจากการค้าเสรีก็ยังมีอยู่นะคะ โดยเฉพาะ RCEP ที่เป็น FTA ที่ใหญ่ที่สุดในโลกตอนนี้เลย
RCEP นี่ประโยชน์หลักๆ ของมันคืออะไรนะครับ พอจะย้ำอีกทีได้ไหมครับ
ค่ะ หลักๆ เลยคือการทยอยลดภาษีสินค้าระหว่างประเทศสมาชิก มากกว่า 90%ในระยะเวลา 20 ปี แล้วก็มีกฎแหล่งกำเนิดสินค้าร่วมกัน ช่วยอำนวยความสะดวกทางการค้า แล้วก็เปิดโอกาสให้ SME เรามากขึ้นด้วยค่ะ
แล้วอีกตัวที่ได้ยินบ่อยๆ CPTPP ล่ะครับ สถานะตอนนี้เป็นยังไง
สำหรับ CPTPP อันนี้ไทยยังอยู่ในขั้นตอนพิจารณาอยู่ค่ะ ว่าจะเข้าร่วมดีไหม ข้อดีก็คือโอกาสเข้าถึงตลาดใหม่ๆ ที่น่าสนใจ แต่ก็ต้องชั่งน้ำหนักกับประเด็นที่ยังกังวลกันอยู่ อย่างเรื่องสิทธิบัตรยาหรือการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ
อ๋อ ยังพิจารณาอยู่
ค่ะ แล้วก็ยังมีเทรนด์ใหญ่ของโลกอีกเรื่องคือ การปรับเปลี่ยนห่วงโซ่อุปทาน พวก reshoring หรือ friendshoring นะคะ ที่ย้ายฐานการผลิตกลับประเทศ หรือไปประเทศพันธมิตร อันนี้ไทยก็ต้องปรับตัวรับมือเหมือนกันค่ะ
ฟังทั้งหมดแล้ว ถ้าให้สรุปความเสี่ยงหลักๆ ที่เศรษฐกิจไทยต้องเจอในปี 2025 นี่ มีอะไรบ้างครับ ที่ต้องจับตาเป็นพิเศษ
ถ้าให้เรียงลำดับความสำคัญนะคะ คงเป็น 1. ผลกระทบจากเรื่องภาษีสหรัฐ แล้วก็ปัญหา transshipment ที่ว่าไป 2 ก็คือปัญหาหนี้ครัวเรือนที่ยังสูงมากเกิน 90%ของ GDP อันนี้ฉุดรั้งการบริโภคแล้วก็อาจกระทบเสถียรภาพได้
ครับ สองเรื่องนี้หนักเลย
ใช่ค่ะ 3 ก็ความไม่แน่นอนทางการเมืองที่กระทบความเชื่อมั่น ทั้งผู้บริโภคนักลงทุน และ 4 ก็ความเสี่ยงจากเศรษฐกิจโลกที่อาจจะชะลอตัวกว่าคาด ซึ่งก็จะมากระทบส่งออกกับการท่องเที่ยวเราโดยตรงค่ะ
ครับผม แล้วนอกจากความเสี่ยงหลักๆ พวกนี้ มีประเด็นไหนที่เราต้องติดตามกันต่อเป็นพิเศษอีกไหมครับ
ประเด็นต่อเนื่องที่ต้องจับตาก็คือความคืบหน้าในการเจรจา FTA ใหม่ๆ ค่ะ ว่าจะไปถึงไหน การเร่งเบิกจ่ายงบประมาณภาครัฐ ให้ได้ตามเป้าเพื่อช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือ การปรับตัวของภาคธุรกิจไทยเราเนี่ยแหละค่ะ กับกระแสดิจิทัล พลังงานสะอาด ซึ่งเป็นโจทย์ระยะยาวเลย
ครับ โดยรวมแล้วปี 2025 ก็ยังเป็นปีที่ท้าทายสำหรับเศรษฐกิจไทยนะครับ เติบโตได้แต่ก็ไม่เต็มที่เท่าไหร่ เจอแรงกดดันทั้งจากข้างในคือหนี้ครัวเรือน แล้วก็ความผันผวนจากข้างนอก แม้มีจุดแข็งเรื่องเสถียรภาพบางอย่าง เช่นเงินเฟ้อยังต่ำ กรอบวินัยการคลังยังพอไหว การรับมือความเสี่ยงกับการใช้ประโยชน์จาก FTA ที่มีอยู่อย่าง RCEP เลยดูเป็นเรื่องสำคัญมาก
ถูกต้องเลยค่ะ และก็อยากจะขอทิ้งท้ายเป็นคำถามชวนคิดไว้นิดนึงนะคะว่า นอกเหนือจากการแก้ปัญหาระยะสั้น หรือการรับมือปัจจัยภายนอกที่เราคุยกันมาทั้งหมดแล้วเนี่ย การปฏิรูปเชิงโครงสร้างในระยะยาวอะไรบ้างที่อาจจะจำเป็นมากๆ เพื่อจะปลดล็อกศักยภาพจริง ๆ ของเศรษฐกิจไทย ให้กลับมาเติบโตได้อย่างยั่งยืนในอนาคตต่อไปค่ะ
ครับ เป็นคำถามที่น่าคิดมาก ๆ ครับ ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลเชิงลึกวันนี้ครับ
ยินดีค่ะ